กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านศาลเจ้าคู่ หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และส่งผลต่อการดำเนินชีวิต ความปลอดภัย และด้วยความห่วงใยต่อลูกหลานในหมู่บ้าน โดยเริ่มต้นจากคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านศาลเจ้าคู่ ได้มีโอกาสไปอบรมและศึกษาดูงาน จากศูนย์อบรมแกนนำกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านคลองผู้ใหญ่โต๊ะ หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยได้รับฟังการบรรยายถ่ายทอดพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และประวัติความเป็นมาของกองทุนแม่ของแผ่นดิน จึงเกิดความศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และต้องการให้หมู่บ้านของตนเองมีกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยได้ขอคำแนะนำจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนองต่อพระราชปณิธาน และเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ จึงได้เริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการจัดตั้ง เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา และได้ขับเคลื่อนกระบวนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จนได้รับเงินขวัญถุงพระราชทาน เมื่อวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันหมู่บ้านได้ดำเนินงานตามกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และได้ดำเนินการจัดพิธีมอบธงครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติด เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกย่องและเป็นสัญลักษณ์ให้กับบ้านที่ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยจากยาเสพติด จำนวน เก้าสิบห้า ครัวเรือน จากการดำเนินงานกองทุนแม่บ้านศาลเจ้าคู่ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ทำให้หมู่บ้านเห็นถึงความรัก ความห่วงใย ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หมู่บ้านมีความศรัทธาในแนวทางการดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่แบบสันติวิธี ผ่านการดูแลประชาชน โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการบูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่บ้านศาลเจ้าคู่ มีการถ่ายทอดและเป็นต้นแบบในการดำเนินงานด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้แก่หมู่บ้านที่สนใจ มีการสมทบทุนศรัทธา การต่อยอดทุนปัญญา และด้วยความเห็นชอบจากคณะกรรมการ ได้นำเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส พร้อมกับสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เด็กเยาวชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด และที่สำคัญได้นำผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัด เพื่อให้ได้คนดีกลับเข้าสู่สังคม
สิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะ คือได้นำเด็กที่ติดยาเสพติดนะคะ ไปบำบัดยา จนเขาเลิกยาจนหาย และมาใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนคนทั่วไป ช่วยพ่อแม่ทำสวน นี่คือหัวใจหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านศาลเจ้าคู่ หมู่สิบตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน เย้ มีไหม